ำบากทีหลังเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่าจิตนี่มีลักษณะอยู่11อย่าง จิตของเรานะ จิตของเราเนี่ยมีกี่อย่าง ลักษณะของมันมี11อย่างหนึ่ง ดิ้นรนไปมาจิตของใครนิ่งบ้าง นิ่งไหม ไม่นิ่งหรอกดิ้นรนไปมารักษายากไหม ห้ามยากไหมอย่าไปอย่าไปอย่างเงี้ยมันก็ไปขณะนั่งสมาธิ10 นาทีเนี่ยบางคนก็คิดไปถึงโน้นถึงโน้น โอ้ยคิดสารพัดท่านก็บอกว่าจิตของเราเนี่ยมันเหมือน ลิง ลิงมันไม่ค่อยอยู่นิ่งคนต้องเอาไม้ตีมันตีแล้วตีอีกดีไม่ดีเป็นอัลไซเมอร์ ลิงเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า <laughs> มันไม่อยู่นิ่งมันก็เหมือนกับลิงเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ มีการฝึกลิงพอฝึกได้แล้วมันก็จับมาเล่นละครลิงได้ดูต่อไปสิ ทีนี้ข้อที่5เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงง่าย คำว่าเปลี่ยนแปลงง่ายคือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงโอ้ยไปดีไม่ดีโอ้ไปไม่ดีโอ้ไปดีโอ้ไม่ดี อย่างนี้กลับไปกลับมา แล้วก็เที่ยวไปไกลๆเที่ยวไปคนเดียว ไม่มีรูปร่าง เราจะเห็นว่า จิตของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นด้วย และอาศัยอยู่ที่ไหน อาศัยอยู่ในร่างกาย และอยู่ในร่างกายส่วนไหนส่วนสมองหรือ ส่วนหัวใจหรือส่วนแขนส่วนขาหรือส่วนเท้าหรือไม่ใช่ทั้งนั้นมันอยู่ทุกส่วน พออยู่ทุกส่วนมันจึงมีความรู้สึกทุกส่วนเหมือนกัน ส่วนใดที่ไม่มีความรู้สึกบ้างร่างกายของเรามีไหมมีไหม ร่างกายส่วนนั้นไม่